ครับ FC ถามว่าลุงเหิ่ม อาจารย์ก็ออกรถเลย มื้อนี้ลุงเหิ่มสิออกรถ
บ่มีพี่น้องเอ้ย เว้าจากใจลุงเลย อืม หาเงินที่ขายรถก็เอามาใช้ก็เหลือน้อยร้อยโลลง จักปีใดจักชาติใดแล้วสิได้บัดนี้
ปีได้ชาติอะไร
เอาสิ จี้สิใกล้แล้วนะเลย โดย โดยโดยโดย ตายแล้ว เนาะ
เฮ็ดหนานะ
ก็กินอยู่บ่กบนี่ กินบ่ กินอยู่แล้วว่ะกบอะ ของมักเลยเนาะเอาตอนหายใจยังน่ะ
พอละ
เป็นจังได๋ บ่ บ่รู้
ใส่นะบัดนี้ เออเฮ็ดไปยังกันไปใส่นะ เออเฮ้ยอย่าบ่วงบ่ดิดดิดทรายเฮ้ย เธอน่ะเนาะคนออกไปได้เด้อ
เป็นเพื่อนหน่อยดิ
แม่น นี่เฮ็ดพี่โน่อย่างน้องมาเนี่ย
เมียว่าอยากกินอ่อมกบว่ะ โทรไปบอกผัวแต่อยู่เชปูน กินอ่อมกบ ไปจัดเมนูอ่อมกบให้ แล้วคั่วกบอยู่พี่น้องไหม เป็นโบราณอะ เป็นน้ำตูหนึ่งพ่อละ
กินพอกินฮอดบ่
ฮะ
กินให้พอกินฮอดบ่
หมดแล้วกินให้อิ่มหมดแล้ว
นี่มันน้อยเดียวเนาะ
ฮะ
น้อยเดียวเนาะมันอิ่มนะ
อะไรก็
มันอ่า
ว้าเห็นไหม
นี่ก็ต้มหม้อน้ำไหม้อยู่นะ ต้มแต่เช้าไปเลย
ไม่ให้หัวให้
อันนี้บ่
แม่นของฝากให้หัว
มันเต็มข้ออย่างนี้มันจะได้ยังไง งานเพื่อคนไห้นี่เอง อันนางเฝ้าคือแท้ลูก เอ๊ะ บ่
สวัสดีป้าลุงนะลูกอ่ะ
อ่ะสวัสดีป้าลุงงามๆกัน
สวัสดีงามไปเด้อสวัสดีป้าลุงไปเด้อเออเดี๋ยวพ่อเฮ็ดพ่อมากิน สวัสดีป้าลุงไปเด้อ ไป สวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องเบิดคนเฮาพี่น้อง กำลังกันว่าคั่วกบอยู่ อ่าใส่บ่หวาย
ฮะ
บ่ใส่เกียร์น้ำหวายเนาะ
เดี๋ยวยาแนวข้าวกับแนวขมมันเข้ากันเลย
บ่เข้าแล้วกับเจ้าเฮ็ด
<laughs> เดี๋ยวจะเห็นด้วยจ้ะ
เข้าพวก เอาเนาะ
ทักทายสบายดีเด้อป่าดงเด้อมาพบพอกันอีกแล้วกับเจ้าแม่น้องเน่เน่ เก้ากะ เขาเหิบมาแต่เหนือแล้ว เอาเฮ้ย ลูกสาว
ถามเนี่ยว่าข่อยเฮ็ดหยังมันบ่เข้า
ฮะ
ข่อยเฮ็ดหยังบ่เข้ากันเนาะ
เขาอยู่
นี่แช่แข็งไว้แต่หึงนะ
เดี๋ยวจะขึ้นเหนือพุ่นนะ
โดย ใส่ช่องฟิตไว้นี่ก็ตัวนึงนี่ก็ตัวนึงพอดีใส่สองตัวพอดี เอ่อหมกเพชรหมกเพชรอันนี้มีบ่ เพชรหาวมีบ่
บ่บ่มีแต่พริกอันนี้แหละ พริกดิบเอาบ่ได้บ่
ได้แต่มันบ่แซ่บหรือไม่ว่ามันบ่แซ่บบ่หอม
บ่หอม
แม่น มันมาหาก่อน
บ่มี ไปซื้อเอาได้อยู่มีซื้อเอานะ เอาบ่ล่ะ
ขอก็ได้
มาบ่
ที่จริงมันก็ต้องใส่บายน้ำให้มันขมนิดนึงมันมีผักใส่เลย เจ้าสิออมใช้แบบแบบออมแบบใส่บวบบ่
บัวมักผักอีเลิศ
อ๋อออมใส่บวบใส่ไผ่เลิศ ไผ่เลิศไผ่แห้ง
อีเลิศ
เลิศเนาะโอเค บ่ใส่ก็ได้ครับ เออใส่เต้ บัวมีบ่น่ะ
นั่นแหละผักบัว
ใส่ไว้แล้วลูก
หืม
ใส่ไว้แล้ว
เปื่อยแม่นบ่
เปื่อย ไปเอาผักนึงมาให้ไป หมดกินไข่แล้วล่ะเด้อ
โอเค
หมดกินไข่กับ
ฮะ
หัวคาในตู้ก็มีอยู่
ใช่
มีอยู่นะ
มีดอก
อืม
เบิ่งกันได้สนะ
หัวคาแห้ง คือมันบ่ครบก็อย่าว่ากันเด้อ
ฮะ
คือมันบ่ครบก็อย่าว่ากันเด้อว่าบ่แซ่บบ่หยังเด้อว่ากันนะว่าสิมือบ่ตก มือตกสิมือหยัง เพราะว่ามัน บ่มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเพราะผักไส้ก็บ่มี อ่าคันว่ามีผักไส้ก็ ยังว่านี่มันขมๆหน่อยนึง มันใส่บายว่าฉันบ่บ่แซ่บเมนูนี้ว่ะ ว่า
เลิศ
ว่าเพิ่นอยากใส่บวบใส่บวบกับใส่มา นี่ออมแบบใส่บวบแล้วนะเนาะ
แม่
มีผักชีลาวแบบใส่ผักชีลาวซะ แต่ว่าใส่ผักเลือดได้ก็บ่เป็นหยัง ใส่ผักหลายผักก็บ่ได้ได้เด้ ถ้าใส่ผักกระเยงก็คือใส่ผักกระเยง ใส่ผักกระเยง
ผักอีเลิศเดินห้อง
มักไปเลยบ่
แม่
ลูกสาวเดี๋ยวมาเบิ่งนะ
<laughs>
มาหยังลูกเออมาหยัง
เอาถั่วไปเห็นหยัง
เอาเถอะพี่เนี่ย
เขาให้ในหนึ่งเลย
ต้องให้หนึ่งครับบ่
เอามาเพราะบ่ได้มาขามขึ้นยังมันเหนียวค่ะข้าวไหม้ลุงดีเอามาให้
เออ เออ
ข้าวไหม้ลุงดีเอามาให้กิน
อ๋อเพิ่นถามอยู่เมื่อกี้นี่ ไปนี่โวยวายอยู่หั่น
เฮาก็ว่าคือได้ยินเสียงลุงดีสิดอกคือมาออกมาคือบ่เห็น
โวยวายอยู่
ว่าหยังนะ
ทักน้ำมันรถเบิด
<laughs> ขี่ไปซื้อเติมเนาะ
เงินบ่มี บ่มีเงินแล้ววะ เดี๋ยวเงินอยู่ สองพัน กีบใช่ไหม อืม เกือบเป็นผีถามนอนนำเพิ่นซั่นวะ
เป็นหยัง
เฮาบ่มีเงินเด้
อ๋อ
ก็เลยมี สองพัน ก็มี สองพัน กีบก็เลย บ่กล้ามานอนนำเพิ่นซั่นวะ ฉันน่ะบ่แฮงเพิ่นว่า เอาแนวสิแนวหาแนวจะบ่
เดี๋ยวเราไปเอาผักอีเลิศกันเด้อ
โดยเฮือนไผเฮ้ย
นี่ค่ะ
เพิ่นผู้กองนี่บ่หลายบ่
ได้
เออ
เดี๋ยวไปเอาก่อน
โดยโดยโอเค มาดูเอ้ยกินข้าวเด้อลูกเด้อ
มา
พี่น้องสิว่าลุงคือหมาดคอด้วยแท้สิว่าเลยเนาะบ่แม่นหยังพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมามื้อนี้ก็มานั่งกินข้าวกับแม่นี่นี่อันว่า <coughs> ซิมน้ำแกงเมื่อกี้นี่ ซิมน้ำอ่อม
ลง
ลงหลอดลม มาพี่น้องมา
เสียบบีมาเลย
นัวข้างล่างเนาะ จะบอกไม่พูดไม่พูดเลย
อืมไม่เป็นมา
มาประดุงเลย ทอดจีดอกอะทำนี่ทอดทำนี่จีดอกฉันกรอบก็ยังไม่บูจะกิน
เดี๋ยวแล้ว ออมกบ ได้ เนี่ย
คิดอยากแต่ไอ้โทษน้ำผัวมันว่า <coughs> กินอ้อมกบได้ไหมวะ เฮ็ดบ่เป็น กับเครื่องมันบ่ค่อยครบปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็แซ่บอยู่เนาะเนาะโอเคอยู่เนาะ ไผเลิศพี่น้องเอ้ยหรือว่าผักนางเลิศแต่ว่าบ้านลูกเอิ้นผักไผเลิศ
ไปเลิศ
อ่ะ
ผักอีเดิด
นี่ว่า
เดี๋ยวนางเลิศนี่ ก็แต่พี่เอิญมันบ่
โดย จะชื่อดีเนี่ยคือไผเลิศแหละ
อืม เป็นได้ยินเนี่ยฝนตกป่ะ
ตก
บ้าน พากันไปหาน้ำไม้ เขาได้กอเดียวอะ เจองูอีก
งูยัง
ข้อมือเดียว
ตัวใหญ่เหรอ
ไม่กออัน หัวมันทำเนี่ยกอ
อืม
ไม่กอไม่
เขาทำไมนะอยู่ใหญ่
อยู่มัน อ๋อแล้ว
อืม
กับฝนพาจะมาก็พากันแล่นมาเลย <laughs> ยังไม่ได้ดอกไม้เลย เอาไปกอเดียวเห็นงูก็ออกมาเลย ฝนก็ตกพอดี มาช่วงพักกันต้องไปหาไม้แกงกินดิ
น้ำส้ม น้องหัวเพิ่นงว่า <coughs> มาผัก
มาไม่รู้
ไม่ยังเลยเนาะ
อุ้มนะ บ่เผานี่ ได้แล้ว
ยอมแต่ใจผู้เดียวเนี่ยคือกันเด้ คือกันกับไผเนี่ย
ไปแล้วก่อนละ อือหือ ไปถึงช่องเลย
ตัวมันนะไปเลยพี่น้องเลย อืม
ครับ FC ไปถามว่า ลุงเฮิม อาจารย์ก็ออกรถเลยเมื่อนี้ลุงเฮิมที่ออกรถ
บ่มีพี่น้องเลยว่าจากใจลุงเลย อืม หาเงินที่ขายรถก็เอามาใช้กัน เหลือหน่อยร้อยโลลง จักปีใดจักชาติใดได้สิได้บัดนี้
อืม ปีไหนชาติอะไร
เอาซี่ซะ เอาอีหลีได้บ่อีหลีได้นอกจากรถไปว่ารถ อ่าเป็นไงนะ ว่าให้ยืมเงินยืมทองกับเฮาบ่ได้มีหลักค้ำประกันนำ พี่นำน้อง ให้หน้าตะกร้ากับเขาบ่อยากเอาได้พี่น้องบ่แม่นนุ่งต้องเว้าดอก เอ้าแม่นบ่ล่ะน้องนุ่งเขาบ่อยากเฮ็ดได้
อืม
อันที่ให้ที่หน้ามีว่ามี แต่ลุงบ่เอา บ่เอานั่นมาเสี่ยงกับกับรถกับลาว ว่ารถคันก่อนก็เอาขึ้นไปแล้วเนี่ย เบื่อให้อีก มันบ่มีมันบ่มีจะอยู่ตามเฮาบ่มีเนี่ย
คอยเก็บคอยกำไป
หน่อย
มีพออย่างซื้อ
จักมื้อใดมันสิพอแบบนี้
อืม
จักมื้อใดได้มันสิพอหลายเลย
คุณรักนี่
รายได้กับเดือนนึงก็บ่ได้เก็บพอพอปีพออัดมีแต่เงินเก่าออกมาใช้
เรื่องใหญ่คุณละ
อืมจังว่าเลยนะ
ใหญ่เป็นสาว นี่หาซอย
ให้ลูกหาซอยบ่
อืม
มาเอา จะกินไปกินมากก็อยากขมไหมเนี่ย เดี๋ยวขึ้น คนบ่เคยเห็ดพี่น้องเลย ครับแต่ลุงรู้อยู่ลุงคิดว่า คันใส่หลายยามันขม มันไม่หื้นเหมือนผมแบบมันหื้นแต่ว่ากินข้าวเนี่ยผมมีเลย เพิ่นถาม
ถามเมียเนาะว่าใช่ว่าเบิดได้เนาะเมียกับพยาวันสิขึ้นบ่ขึ้นเนาะ ผู้ผู้จักก็ว่าเออ เอาอย่ามันขึ้นสิ
เอาแต่อย่างว่าให้ไปชิมมึงนำก่อน
ขึ้น
แม่ในดีหลายจนขึ้นจนคม เนาะ
ขึ้นขึ้น
โอ้ยดอกใบกันสั้นกันเลยทุกตัวเองซ้ำพี่น้องเลย อืม อืม
โอ้เหมือน
โอ้ย อ่ะลูกอิ่มแล้วโอเค
หลายแล้วนาทีเดี๋ยวบอกเดี๋ยวก็
ไปหกนาที
แม่ก็ใจก็เป็นใจ ลองเตี้ย
อืม โอ้ย
อีกไหม
ทำอิ่มแล้วพออิ่มแล้ว พอแล้ว
แล้วเห็ดใหม่มันจะตั้งใหม่อะค่ะ
โอ้ย ไม่เคยไม่ไปทำนะฮะ
เอาน้ำบ่ น้ำอยู่พี่
บริชวนไปป่าเลยนะ จะสิไปหรือบ่ไปวะ ใจเจ้าให้ไปบ่
ไม่ไป
มาไปไปบอกแล้วเท่านี้กันนะ ก็หาเลย
ฮะ
ก็หาเลย
ใช้เรือมาแล้ว
อืม
แล้วเอาขาวมาสีบ่
โดยแม่เลย เอาพี่น้องไว้สบายดีด้วยเด้อ ถามน้ำได้ก่อนพอดีเลยทำนี้ยังมีเดียวพ่อสิออกไปนี่
ไม่ใช่
ไปเป็นว่าไล่บนไฟรถก่อน
อืม
ไปกระสีว่า ไป จองรถวิโก้ไว้ก่อน
ฮะ
จองรถวิโก้ไว้ก่อน
ลองเลยโก้
โดย
ตัวอย่างกินนี้เฮ้ยเนาะ ไปอ่อนเลย
ไม่มาดีกัน
จำรถปิโก้กันนะ ปิโก้ปิโก้พ่อย่างมาตีบ่ เอาไปเอาไปไถหน้าปีหน้าดิ ทำเช้ากัน นี่เอ้ย กินข้าวบ่ลูก กินข้าวบ่ มาแม่ป้อนข้าวมา โอ้โหโอ้ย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  กินข้าวมากินข้าวกับแม่มา เอออยากไปให้เบิ่งเลยกินข้าวไป เอากินข้าวไปหาอยู่ดีไปบ่ เอาไปหาดีไปบ่ ไปบ่ เอาแมงนี่แมงนี่แมง แมงนี่ด่ามักนะแมงนี่นะ แน่ใจ นี่ไข่ติดกล้องอยู่นี่ นี่เห็ดเอียคือ อืมเฮ้ยการ เป็นการแสดงคือแท้ ไปบ่ไปบ่ อืม เอียเอียเพิ่นละไงป้าลูกเห็ดเอีย บ่กินบ่ อยากเอาไหน อยากเพชรได้จะสิกินบ่ล่ะ อยากกินกบ กินกบพอเอ้ยหนูจะกินกบ พี่ดอกบ่กินจะกินกบลูกไป เผ็ดบ่ลูกมา ใส่สูเลยเอาใครมาใครมากระดูก ลองเพลงวางไปได้พุ่นอ่ะ น้ำ ไม่แบบนี้น่ะ เอาไหน กบอีกได้ ดีไหมนี่ดีไม่ถูก มาเลยเอาเอาเอาละบ่ หืม หืม มาเอาแล้วบ่ดุอิ่มแล้วบ่ บ่ค่อยกินข้าวช่วงนี้ เอ้าใช่ไหมแม่กันสั้นเนาะ อืม เงินละย้อนผักทะเล โอเคเสร็จเนาะแม่กันสั้นกา คอตกแต่เสะเสะสองเทือสามเทือป้าลุงเอ้ย กินข้าวต่อกันป้อนข้าวเน่ๆต่อกันบัดนี่ มีแม่กันสั้นตั้งโอเคอ่ะทำบัตรสวัสดีป้าลุงกันลูกอ่ะ เน่เอ้ยสวัสดีป้าลุงลูกล่ะ โดย ลาป้าลุงไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ